นับเป็นอีกวันที่แสนเจ็บปวดสำหรับแฟนหงส์แดงจริงๆครับ กับสกอร์หลุดลุ่ยถึง เจ็ด ประตูต่อ สอง ที่วิลล่าปาร์ค แน่นอน ในมุมมองของสาวกแชมป์เก่าที่เพิ่งชูถ้วยมาหมาดๆคงไม่มีเด็กหงส์คนไหนคาดคิดว่าจะต้องเจอกับสถานการณ์แบบนี้อีกครั้ง หลังจากที่เคยผ่านความทรงจำอันเลวร้ายในเกมกับสโต๊กเมื่อ ห้า ปีก่อน ความพ่ายแพ้ต่อแอสตันวิลล่าในเกมนี้ หากจะพูดว่านี่คือเกมที่เลวร้ายที่สุดก็ว่าได้ เพราะนอกจากเรื่องสกอร์ที่ขาดลอยแล้ว ฟอร์มการเล่นของทัพหงส์แดงก็เลอะเทอะไม่มีชิ้นดีพอกัน ที่ผ่านมาตลอดอาชีพผู้จัดการทีมของเยอร์เกนคล็อปเขาไม่เคยเสียมากถึง เจ็ด ประตู อย่างมากสุดคือการคุมไมนซ์แพ้เบรเมน หก ประตูต่อ หนึ่ง เมื่อปี สองพันหก และแพ้แมนซิตี้ ห้า ประตูต่อ หนึ่ง ในปี สองพันสิบเจ็ด ซึ่งในครั้งนี้นับเป็นการพ่ายแพ้ที่เรียกได้ว่าบอกอารมณ์ไม่ถูกเลยครับ เพราะแค่เล่นแย่ก็เซ็งอยู่แล้ว ทีมยังมาโดนยิงบางลูกที่รู้สึกแบบว่าอะไรกันเนี่ย วิลล่าบุกขึ้นมายิงเป็นเข้าแบบไม่ยอมให้เราฟื้นกลับขึ้นมาเลย มันทำให้เกมรับที่เคยเป็นจุดอ่อน กลับขึ้นมาเป็นประเด็นอีกครั้ง โดยเฉพาะการโดนถึง เจ็ด ประตูในวันนี้ ถือเป็นการเปิดเผยจุดเปราะบางที่เราพยายามปกปิดกันมานาน ว่ากันตามตรง เกมรับเรามีปัญหากันตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้ว ทว่ามาได้แนวรุกที่ช่วยกันทำประตู รวมถึงยิงลูกยิงปาฏิหาริย์หลายต่อหลายครั้ง ทำให้ปัญหาในแนวรับถูกมองข้ามไป ซึ่งแน่นอน คนที่สมควรจะได้รับเครดิตมากที่สุดคนหนึ่ง คงหนีไม่พ้นดีนสมิธที่ทำการบ้านมาเป็นอย่างดี นำเอาเทคนิคการเล่นของมาเซโล บิเอลซากุนซือของทีมยูงทอง ที่เคยใช้ในการโจมตีแนวรับของลิเวอร์พูลด้วยการวางบอลสวิงข้ามคู่เซนเตอร์ฮาฟมาลงที่หลังแบ็คแล้วให้ผู้เล่นริมเส้นสปีดไปรับบอล สร้างความปั่นป่วนให้กับแนวรับหงแดง และเมื่อทางแบ็คโดนป่วน คู่เซนเตอร์ก็รวนและสับสนผิดตำแหน่งกันไปหมด ต้องยอมรับเลยครับว่าแอสตันวิลล่าเล่นเหมือนกับตัวเองเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีก ทั้งทรงพลังและมั่นใจ ตรงข้ามกับลิเวอร์พูลที่ไม่เอาอะไรเลย แถมยังมีข้อผิดพลาดแบบมือสมัครเล่นเกิดขึ้นเต็มไปหมด สำหรับผมมีเพียงคนเดียวที่ยังอยู่ในเกมและน่าจะทำได้ดีที่สุด นั่นคือโมซาลาห์ ทุกคนน่าจะได้เห็นชัดว่าเขาคือนักเตะที่ยอดเยี่ยมจริงๆ ซาลาห์ใช้โอกาสอย่างคุ้มค่า เปลี่ยนโอกาสอันน้อยนิดให้เป็นสกอร์ได้ถึง สอง ลูก เรียกฟรีคิกให้กับทีมในระยะอันตราย นอกจากนั้นยังถอยต่ำไปช่วยเล่นเกมรับ คือทำทุกสิ่งทุกอย่างที่กองหน้าสักคนจะทำได้แล้ว แม้จะปฏิเสธไม่ได้เลยว่านี่มันเป็นการพ่ายแพ้ที่เจ็บปวดและรุนแรงสำหรับลิเวอร์พูล แต่ถ้ามองอีกมุม ผมกลับดีใจนะที่มันเกิดขึ้นในตอนนี้ ในวันที่ทุกๆทีมฟอร์มยังไม่นิ่ง เรายังไม่สูญเสียความมั่นใจไป กลับกันหากวันนี้เราคว้าแต้มไม่ได้ ในขณะที่ทีมอื่นก็ไม่พลาดเลย เราคงคิดมากกันกว่านี้ พลาดวันนี้เพื่อเรียนรู้ว่าทีมแชมป์เวลาเจอคู่แข่ง ความพยายามของคู่แข่งมันก็มากขึ้นเป็นสองเท่าด้วย แต่อย่างไรก็ดี สุดท้ายมันก็แค่ฟุตบอลนัดเดียวครับ เกมฟุตบอลมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้ สิ่งสำคัญคือต้อง move on ให้เร็ว สภาพจิตใจนั้นสำคัญที่สุด ไม่ว่าจะเป็นนักเตะหรือแฟนบอลก็ตาม ส่วนบอสและทีมงานน่าจะรู้แล้วว่าผิดตรงไหนพลาดอะไร ซึ่งนั่นก็เป็นการบ้านของพวกเขาที่จะจัดการกับทีม ส่วนแฟนบอลอย่างเราๆก็อย่าคิดมากเลยครับ ต่อให้แพ้ยังไง เราก็ยังคงเชียร์ลิเวอร์พูลต่อไปอยู่ดี ใช่ไหมล่ะครับ